ร้านกิตติชัยนะครับเขาได้รับ Bank Statement ที่ธนาคารแจ้งมาให้ว่ามีเงินฝากณวันที่ 31 มกราคม 2552 นะครับ เท่ากับ 50,219 บาท แต่ว่าในโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกว่าร้านกิตติชัยเนี่ยมียอดเงินฝากธนาคารณวันที่ 31 มกราคม 2552 มา แต่ว่าให้ณวันที่ 1 มกราคม 2552 มา ก็คือให้ณวันต้นงวดนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องปรับยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกในสมุดบัญชีของกิจการเนี่ยจากต้นงวดนั้นให้เป็นปลายงวด เพื่อที่จะได้มาเปรียบเทียบกับ Bank Statement ที่ธนาคารส่งมาให้ณวันที่ 31 มกราคม 2552 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะปรับยอดเงินฝากตอนต้นงวดให้เป็นยอดเงินฝากตอนปลายงวดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะตั้งที่ยอดเงินต้นงวดนะครับ ต้นงวดเนี่ยณวันที่ 1 มกราคมมียอดเงินเท่ากับ 28,475 และในระหว่างเดือนมกราคมนะครับ มีรายรับย่อมทำให้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 124,748 เมื่อทำให้เงินเพิ่มขึ้นก็ต้องบวกกับเงินที่มีอยู่เดิมนะครับ และมีรายจ่าย ยอดเงิน 108,470 รายจ่ายทำให้เงินลดลงนะครับ ใส่วงเล็บ แล้วเราก็นำ 28,475 บวก 124,748 ลบกับ 108,470 นะครับ ก็จะได้ยอดเงินฝากธนาคารณวันที่ 31 มกราคมนะครับ เท่ากับ 44,753 ครับ ตอนนี้ก็คือยอดณวันที่ 31 มกราคมนะครับ ตรงนี้คือยอดที่กิจการบันทึกในสมุดบัญชีของกิจการ ในขณะที่ธนาคารนะครับ ส่ง Bank Statement มานะครับ ว่าเรามียอดเงินฝากเท่ากับ 50,219 นะครับ ตรงนี้ก็คือธนาคาร ยอดเงินไม่ตรงกันนะครับ เมื่อไม่ตรงกันเราก็ต้องมาดูว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกกับยอดเงินฝากที่ธนาคารบันทึกนั้นไม่ตรงกันนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารกัน ซึ่งข้อนี้นะครับเขาให้ทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารจากธนาคารไปหากิจการนะครับ แล้วก็ให้ทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารตามวิธีที่ถูกต้อง แล้วก็รายการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ผมจะเริ่มทำตั้งแต่งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารตามยอดที่ถูกต้องก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อได้ข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็จะทำวิธีอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็เขียนหัวงบก่อนนะครับ ก็คือร้านกิตติชัยนะครับ งบพิสูจน์ยอด เงินฝาก ธนาคาร วันที่จะทำก็คือวันที่ 31 มกราคม 2552 นะครับ แบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งนี้กิจการบันทึก ฝั่งนี้ธนาคารบันทึก กิจการเราคำนวณแล้วนะครับว่า มียอดเงิน ฝากเท่ากับ 44,753 ในขณะที่ธนาคารแจ้งยอดมาเท่ากับ 50,219 นะครับ เรามาดูปัจจัยกันนะครับว่าอะไรบ้างที่จะทำให้มันเท่ากันเป็นยอดที่ถูกต้องนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเช็คที่กิจการสั่งจ่ายไปนะครับแต่ผู้รับเช็คยังไม่ได้ไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ความหมายก็คือว่า กิจการเนี่ยจ่ายเช็คกิจการก็ลงบันทึกว่ามีเงินฝากลดลงแล้ว แต่ว่าคนรับเช็คนั้นยังไม่ได้ไปขึ้นเงินที่ธนาคารพนักงานบัญชีธนาคารก็เลยยังไม่ได้ลดยอดเงินฝากของกิจการลงที่ฝั่งธนาคาร แต่ความเป็นจริงก็ควรจะต้องลดยอดลงนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องมา แก้ไขที่ฝั่งธนาคารหัวข้อนี้เรียกว่าเช็คค้างจ่ายนะครับจะต้องแก้ไขโดยการนำไปหักนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับที่กิจการเนี่ยเคยลดยอดเงินฝากธนาคารแล้วธนาคารก็ควรจะต้องหักเงินฝากธนาคารที่กิจการมีอยู่ด้วยนะครับ เมื่อนำไปหักนะครับเราก็เขียนเครื่องหมายกันก่อนนะครับ ผมจะตั้งที่บวกก่อน นะครับแล้วก็หัก เหมือนกันนะครับสองฝั่ง บวก ก็หัก เราบอกว่า เช็คค้างจ่ายหักฝั่งธนาคารนะครับก็เขียนว่าเช็ค ค้างจ่าย เช็คค้างจ่ายมีอยู่ด้วยกัน3เลขนะครับก็แจกแจงรายละเอียดของเช็คไปนะครับ ตัวที่1นะครับ4169ด้วยยอดเงินนะครับ 2,450 4171 ยอดเงิน 2,910 และ 4183 ยอดเงิน 5,000 3 ยอดนะครับนำมารวมกันนะครับ รวมกันนะครับจะได้เท่ากับ 10,360 เป็นตัวหักนะครับใส่วงเล็บ ต่อไปนะครับรายการที่ 2 เช็คนำฝากเมื่อวันที่ 30 ธนาคารยังไม่ได้บันทึกบัญชีให้ ความหมายก็คือเงินฝากระหว่างทางนั่นเอง กิจการบันทึกเพิ่มยอดเงินฝากแล้วตอนที่นำเช็คไปฝากเข้าธนาคาร แต่ว่าธนาคารรับเช็คไว้ก่อน แต่จะไปเพิ่มยอดให้ในเดือนถัดไปนะครับ ดังนั้นนะครับกิจการไม่ต้องแก้ไขใดๆ เพราะกิจการเนี่ยได้เพิ่มยอดเงินตามความเป็นจริงแล้ว แต่ว่าธนาคารยังไม่ได้เพิ่มยอดให้ ก็ควรจะต้องเพิ่มยอดที่ฝั่งธนาคารนะครับคำว่าเพิ่มก็คือคำว่าบวกนั่นเอง เราเรียกว่า เงินฝาก ระหว่างทาง ยอดเงินนะครับ 4,850 ข้อ 3 นะครับ ตั๋วเงินมูลค่า 10,000 บาท อายุ 3 เดือน ดอกเบี้ย 12% ต่อปี ธนาคารเนี่ยเก็บเงินตามตั๋วเงินได้แล้วนะครับ ธนาคารก็เพิ่มยอดเงินฝาก พร้อมกับดอกเบี้ยเนี่ยให้กับกิจการแล้วในบัญชีเงินฝาก แต่ว่ากิจการยังไม่ได้เพิ่มยอด ดังนั้นกิจการก็ควรจะต้องมาเพิ่มยอดซะนะครับ ว่าตนเนี่ยมีเงินฝากเพิ่มขึ้นจากตั๋วเงินที่เก็บเงินได้แล้ว พร้อมกับดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รายการก็คือ มูลค่าตั๋วที่ทำให้เงินฝากเพิ่มขึ้น และก็ดอกเบี้ยที่กิจการได้รับจากตั๋ว ซึ่งเรียกว่าดอกเบี้ยรับ โจทย์ไม่ได้ให้มานะครับว่าดอกเบี้ยรับเท่าไหร่ เราต้องคำนวณกันเองนะครับ ถือว่าจำเป็นจะต้องรู้กันนะครับว่าการคำนวณเป็นอย่างไร การคำนวณก็คือการเอา 10,000 คือมูลค่าตั๋วนะครับ คูณอัตราดอกเบี้ยคือ 12% ระยะเวลาของตั๋วคือ 3 เดือนจากทั้งหมด 12 เดือนนะครับ คูณกันแล้วนะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ 300 บาท นะครับ ตัวนี้คือดอกเบี้ย คราวนี้เราก็มาลง การบวก เงินฝากธนาคารกันนะครับ ที่กิจการควรจะต้องบันทึก ตัวแรกก็คือตั๋วเงินนะครับ ลงด้วยมูลค่าของตั๋วก็คือ 10,000 บาท ได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับ ดอกเบี้ยทำให้เงินฝากกิจการเพิ่มขึ้น จึงอยู่ในหัวข้อบวกนะครับ เพราะว่าทำให้เพิ่มขึ้น เรียกว่าดอกเบี้ยรับ 300 บาทนะครับ ตามที่คำนวณได้ ต่อไปนะครับ ข้อ 4 ค่าธรรมเนียมธนาคาร 420 ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายของกิจการนะครับ เมื่อเราเจอค่าธรรมเนียมเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องรู้เลยว่าเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ และธนาคารนั้น หักยอดเงินฝากของกิจการไปแล้ว แต่ว่ากิจการยังไม่ได้หัก เมื่อยังไม่ได้หักก็ควรจะต้องหักซะนะครับ ลดยอดเงินฝากธนาคารลง เพราะว่าถูกหักค่าธรรมเนียมไปนะครับ เมื่อเราบอกว่าต้องลดยอดหรือต้องหักก็ไปอยู่ที่หัวข้อหักนะครับ และเขียนว่า ค่าธรรมเนียมนะครับ 420 เป็นตัวหักใส่วงเล็บนะครับ